ความคืบหน้าอาการเด็กทารกวัยแรกเกิดเพียง สอง วันที่ถูกขโมยออกมาจากโรงพยาบาลบางเลนค่ะ ล่าสุดนั้นทางแม่เด็กเปิดเผยนะคะว่าเด็กนั้นมีอาการเลือดคั่งในสมองสมองบวมและกะโหลกร้าวค่ะ
เนี่ยเอาเด็กใส่กระเป๋าอะ
ตอนนี้ถูกส่งตัวมาจากโรงพยาบาลบางเลนเพื่อมารับการรักษา และอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลนครปฐมนะคะ โดยทางทีมแพทย์นั้นบอกว่าตอนนี้เด็กอยู่ในความดูแลของกุมารแพทย์ค่ะ จะต้องมีการเฝ้าระวังกันไปอย่างน้อยอีก สอง สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือนนะคะ เด็กมีอาการที่มีแนวโน้มดีขึ้นนะคะ สามารถดูดนมเองได้ค่ะ ขณะที่แม่ของผู้ก่อเหตุยอมรับลูกชายของเขาวัย สี่สิบสาม ปีมาขโมยลูกไปจริงค่ะ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้นเพราะความเบลอนะคะ คดีนี้ตำรวจสอบปากคำเสร็จไปแล้วนะคะ สิบเอ็ด ปากค่ะ ทั้งตัวผู้ก่อเหตุ ครอบครัวผู้ก่อเหตุ และทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องในวันที่เกิดเหตุเด็กทารกหายค่ะ ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลสอบเส้นทางการเงินนะคะว่าเงินที่มีการโอนเข้ามาเป็นแบบ คิว อาร์ Code นั้นพบความผิดปกติในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ก้อนแรก หกหมื่น บาทนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งก้อนก็คือวันที่ แปด สิงหาคม ห้า วันเท่านั้นก่อนที่น้องเดชจะถูกขโมยไปค่ะ ตอนนี้ยังคงต้องรอการติดตามและการทำคดีความคืบหน้าของทางตำรวจอยู่นะคะ